มา ทางด้านตัวของฝั่งทีม เวอร์โปรครับกับ เอ็น ไอ พี เกมที่สองครับ ในเวลาเดือดดานรวบตึง คอมโบ ตีคอกันไปด้านของฝั่งสโลสโลเรียบร้อยครับ first blood ครับเป็นของเดอร์เซเบอร์ไลฮะ เจอสองตัวเบียดเข้าไปครับ ทางด้านของเซเนโกเรียบร้อยครับ สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ราดเอาเนเจอร์ครับผม อาจเข้าไปโดนหรือเปล่า บับ สปินเดอร์บลาสเปิดไปเซเบอร์ไลท์ตายผมแล้วสโลโดนเกาะรัวๆฮะซายอยากเข้ามาช่วยหาครับ เอ็กซ์มาร์สปอร์ตลงไปแล้วโกชิปมา แล้วก็แปลเปิดไปผมทอเลนสะดุดลงย้ำไม่ต่อ ทางด้านตัวของฝั่งโนวันครับยังไงดีกระตุกไปครับผมเรียบร้อยครับทางด้านโนวันตายฮะ ซันเป็นยิงมิสไซลงไว้ที่เอิร์ธเชเกอร์ เอิร์ธเชเกอร์ถอยบอลสปินบลาสบอลแปดไปที่ด้านโดของฝั่งซายักครับซายักถอยไปฮะด้านนี้เซนทรีวางลงครับผมซานิโก หักทนนวอร์ดทิ้งไปฮะพุ่งมาทีมใส่ด้านโดเซเบอร์ไลครับ ราโดเนเจอร์ปาดเข้าไว้ต่อฮะ ทางฝั่งตัวของเซเบอร์ไลท์ตายครับ สกอร์เป็นสามต่อสามครับผม อาร์ติเบิร์นบอยบียิงเข้ามาใส่ในละ ยิงกดเข้าไว้เซอร์เนอร์ซานิโกครับจัดการเลโซอีกครั้งฮะ เลโซแบลเลเดอร์นี่โดนกดยิบยับครับเน้นท็อปเลนฮะ สปีดไปเจอฟิชเชอร์ดักแล้วก็โทเทมดักยับต่อเฟมิงลาโซจับกระชากคอมาครับผมทางหน้าโดของเซเบอร์ไลท์ตายหรือเปล่า ไม่รอดฮะ มีดับเบิลแฮงเกอร์หลบทางด้านตัวของเมจิกมิสไซครับ ทอเลนมาไม่โดนครับผมไหลต่อเดนเอราสเปาจับล็อกไว้ที่ซานิโกครับไฟไฟเผายับยับเลยฮะทางด้านซานิโกโดนไล่หรือเปล่าเอ้เจ็บเข้าไปผมโดนวันจัดการซานิโกและโกชิปนำรอบไปก่อนครับสุพรีมไฟไฟเผารัวๆครับทางด้านตัวของเรโซลูชันปั๊มขวดแล้วไฟเผาแบลลิซาวไปจับรวบมาใส่หน้าทอเลนครับผมแต่ก็ไม่พ้นครับถึงด้านตัวของสุพรีมตายครับส่วนเอรานี่ก็ไม่รอดผม double kill ขึ้นหน้าโนวันครับสเปราล็อกไว้ครับทางฝั่งเซเบอร์ไลท์ฟางวอลริก้าลงยับต่อสยักไม่รอดครับผม นี่ถอยกลับมาฟาร์มต่อครับเอาไอเทมเล่นออคิดเนี่ยผู้แรงเหมือนกันเอ้า โซโล่ครับผมสปินบลาสเปิดไปครับฆ่าทางด้านโดของเซเบอร์ไลท์ได้เฉยเลยฮะ ด้านนี้ครับโดนดักครับซานิโกโดนทุกที่โดนทุกที่ทุกเวลาแล้วปล่อยเมาส์กันเลยแล้วกันนะ dominating ครับของนันโนวัน
Dire's top tower is about
X มาสวันไว้แล้วก็โกชิปใส่เต็มเลยครับ อัดหนักไปเรียบร้อยเปล่าหน้าโดนของฝั่งโซโล่ครับตายด้านบนนี้ว่ากันซายัก ซายักครับผม โดนไว้ครับเอ็กโคสแลมเปิดมาโทเทมยันลงต่อผมเรียบร้อยครับคิวริสปีก็ได้เรโซลูชันครับฟิชเชอร์ไปหน่อยครับเฟมิงลาโซ่ถึงจับล็อกดาวน์กันไว้ยิงด้านโดของเซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์เซิร์ฟสปีดวิ่งถอยออกไปฮะ ชาลีนี่จะขึ้นเป็นลิงเคนก่อนฮุกมาครับผมที่ตัวของเออร์เชเกอร์เวฟฟอร์มเข้าเต็มของเออร์เชเกอร์ไม่รอดฮะ มีเอ็กซ์ตร้าแถมด้วยเนี่ย ทางด้านโอไวเวิร์นมีวินเทอร์เคิร์ครับวินเทอร์เคิร์จับเราไว้ไม่ให้วิ่งครับผม แล้วก็ตีเหลากันไปโกชิปดับเครื่องมาสวอปช่วยด้านเซเบอร์ไลท์ไว้ก่อนสเปลาล็อกไว้ที่โซนิโกไฟไฟเข้ามาผมแล้วก็ไฟมิ่งลาโซ่ไม่ได้ผมคูดาวอยู่แล้วโดนยิงเข้าไปผมแรงจัดครับ บอมฟิงบอมฟิงยิงค้ำด้านหน้าย้ำต่อรานเจอร์ป่าช็อตยาวๆไปทางด้านโดโซนิโกจะตายเอาครับผมเลือดน้อยทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ เอ็น ไอ พี แต่ทางด้านโดของฝั่งทีมบอลโปจะถอยหรือเปล่าจะวาร์ปกลับครับทางด้านโนวันโนวันเจอ X Mark หนึ่งไว้แอนด์พิไซเข้าย้ำต่อสับหัวขาดไปเลยฮะเรียบร้อยกันไปโซโล่ถอยไปก่อนครับเซเบอร์ไลท์สนิโกสุพีมเลือดน้อยทั้งหมดด้านหลังนี้เข้ามา ไอ แอล มานาหมดเลยครับ เลยเคลียร์ในตัวของอิลูชันไปอิลูชันหลอกล่อเวฟฟอร์มเคอิลูชันครับเป็นตัวปลอมฮะ ฟิชเชอร์ปาร์ถอยซายัก เวฟเทเลอร์มาครับล็อกเก็ตแฟร์เปิดไว้จะ X Mark แล้วก็โกชิปใส่เต็มครับผม ทอเลนยัดลงต่อเมจิกวิไซสตาร์ครับเนียนๆเน้นๆไปซายักไม่รอดครับ พีเตอร์เคิร์จับล็อกไว้ที่ด้านโลของฝั่งเวทฟูครับ เวทฟูถอยได้หรือเปล่าไม่ตายครับผมยิงสุดส่วนไว้ก๊อปปี้วินเตอร์ไวเวิร์นนี่ยิงไกลจะจัดเลยครับทางด้านตัวของมอฟฟี่ครับอย่างเท่แล้วโอ้โหเวฟฟอร์มอัดเข้าไป X Mark หนึ่งมาได้บีบไซด์เข้าต่อโซโล่ตายครับสกอร์เป็นสิบต่อสิบสอง
Radiant's middle tower.
ลงมาจังหวะนี้ใส่เต็มจับล็อกพาวเวอร์คล็อกไว้ครับ ทางด้านตัวของโนวันโดนโกชิปเข้าเต็มต่อเนื่องครับผม ฟิโลโซเฟอร์โซนครับมอฟฟิงดรอปได้ไว้ให้ตัวซัพพอร์ตเล่นเงิน หากวอทิ้งไปเจอสตันเมจิกมิสไซล์สวอปดึงเข้ามาใกล้เวฟฟอร์ไปวินเทอร์เคิร์ตทามมิ่งเลยครับโซโล่แต่มีนั่นเอร่าผมกักไว้อยู่ฟิชเชอร์ไปสามครับจังหวะนี้ทางฝั่งเซนิโกตายครับผมโอ้เซียนตาเซียน ล็อกเก็ตแฟร์เปิดมา แล้วก็ปิดไปต่อครับจับรวบกระชากมาอีกทีครับผมไม่รอดครับทางด้านโซโล่ ดิสซิงเคนไปเวฟฟอร์มถอยออกครับชาลีเฟรมเบรกน็อกมาต่ออีกครั้งครับผม แปลงร่างเป็นแบทไรเดอร์พยายามจะพุ่งหนีเจออินฮิบิตเดินไว้ครับสวอปช่วยเดินมอฟฟิงก่อนมอฟฟิงเจอเฟรมิงลาโซ่แต่เปิดวอลฟริก้ามาครับทางฝั่งแบทไรเดอร์อย่างเจ็บโหลเจอครับทางด้านล่างฟอร์มลุกยิงไปโกชิปเอ็กซ์แพนสปอร์ตลงไว้ผมใส่เต็มเรียบร้อยครับเลโซไซแอกแล้วก็โซโล่ครับ ไอ แอล ต้องถอยไปก่อนนะฮะ โยกออกไปครับเซเบอร์ไลเอ็กโคสแลมเปิดมาแล้วก็โทเทมยันลงต่อเฟมิงลาโซ่ล็อกไว้ที่ด้านโดของฝั่งกังก้าลงตีเข้าไปกังก้าผมมานาหมดครับแล้วบีกบีเปิดข้อไว้ก่อนฮะตีเข้าไปต่อเนื่องสปีดครับผมให้นั่นกังก้าทอกโก้อาร์มเลนลงไปดิสลิงเกนของด้านฝั่งนี่ครับบอฟฟิงเจอพีเตอร์เคิร์ตลงไว้ครับผมแล้วก็ยิงต่อสปินเตอร์ปลาใส่ด้วยเซเบอร์ไลเซเบอร์ไลออกไปได้ครับแต่บอฟฟิงครับผมอ้าวเคลือบเขียวไปอย่างเงี้ยผมโดนฟิชเชอร์เข้าเตะผมเรียบร้อยครับชาลีเซนิโกแต่ด้านเซเบอร์ไลถอยได้หรือเปล่าเอ่ยปิงตามได้ปิงตามได้ไหมเจอกระสุนสุดท้ายผมว้าไปลงมายิงแปะลงไปครับโนวันคิลลิ่งสเปรย์สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดครับ อินวิสมาผมเอราครับ ฝั่งด้านตัวของเลโซโผล่มากลาง เอ็กซ์ปาร์ลงไว้กระชากไปไม่โดนครับแล้วก็จะปิงทามมิ่งหรือเปล่าเจอทอร์เลนไปเบฟทอร์เลอร์ย้ำอีกสไลด์ออกไปได้ครับแล้วสวอปดึงย้ำต่อหลายชั้นเหลือเกินครับการจะหนีมันหนียากและเรียบร้อยครับเลสลูชันนะ บุกมาเต็มข้อผมที่เดินโนวันและโนวันเปิด บี เค บี ไปแล้วก็ว้าวกับเจอสวอป เรียบร้อยครับผมสวอปเน้นๆนะสเปราเปิดไปวาร์ปก็วาร์ปไม่ได้ผม damage แรงจัดครับผมคุ้มมาห้าเลยครับนินจาไก่โซ่ สกอร์เป็นสิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับสูสีกันอีกครั้ง ไฟมิงลาโซ่จับกระชากดึงไว้ครับทางฝั่งตัวของเอราตายหมดช็อตการยิงเข้าย้ำต่ออีกครับผมเวฟเข้าไปที่เลโซเลโซไม่รอดครับซื้อเกิดมาครับเอรา บี เค บี เปิดไว้สปีดแล้ววินเทอร์จับล็อกไว้ที่ดันมอฟฟิงเอ็กโคสแลมมาดับหรือเปล่าเอเดนโซนิโกตายครับผมแล้วตอนนี้ครับ พี แอล ไล่ตีตีไปฝั่งด้านตัวของชาลีก็แปลงร่างเป็น พี แอล ไล่ตีเหมือนกันครับดับเบิลเกอร์หลบออกผมโนวันลงมาครับเจอเดนบอลริก้าเดือดกันไว้เซเบอร์ไลท์พยายามไล่ต่อหรือเปล่า ตามเราไม่ได้ครับ ลีเออร์เชคเกอร์ซื้อเกิดมาครับเอาเล่นซายัก โดเทปไปบิงไปตีเคอร์เลียบะ หวดเขาให้ไปว้าไปนั้นสองครับ แต่ปั๊บพีลูกซาไปแล้วถอยฮะ โอ้โอ้ ซิงเกิลเคิร์เลยแล้วกันครับสวอปด้วยกลับมา X Mark หนึ่งย้ำต่ออยู่ในที่เดิมครับผมแล้วช็อตการยิงเล่นโซโล่ตายครับจากวงนอก วอลริก้าดับเบิลเกอร์ไปแล้วผมจับรวบมาใส่วอลริก้าขอแยกล่างไปอีกหนึ่งทีครับ ทางด้านของ พี แอล เรียบร้อยผมโดนเต็มๆโดนเต็มๆครับผมกดเน้นๆไม่รอดผม ไอ แอล ที ดับเบิลยู ครับ โดนฮุกมาเต็มข้อผมแล้วก็เรียบร้อยฮะวิกเกนซิครับ งานไหลครับทางด้านนินจาไก่สู้ก็มาเต็ม ด้านด้านล่างกันต่อไปฮะโนวัน หน่วยกองโจร ไออสกาดีครับ พี แอล ออเยเทมครับ ตายนี่ย้อนยาวไปมีกลาโซ่กระชากได้ตัวของกล้าไปครับผมแล้วก็ฟิชเชอร์ยงต่อมีสวอปช่วยย้ำอีกทีครับวินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้ที่มอฟฟิงเหลาจนมานาหมดแล้วครับ เหลาจนมาโดนบอลวิก้าจับเครื่องกันไว้ผมเอ็กโคสแลมมาผมใส่เต็มทางฝั่งมอฟฟิงตายผมกลายเป็นว่าเสริมยูนิตให้ผมความแรงลงไปที่มอฟฟิงครับทางด้านสุพีมจะรอดเปล่าสุพีมไม่รอดครับ ไล่ตามต่อที่ทางฝั่งเซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์เก็บ bounty rune ไปฮะแต่ติกี้เนพราม ก็ไล่มาสปีดถอยออกไปผมพุ่งออกไปได้หรือเปล่าเรื่องดาร์กเสียไปเบรกน็อกไปกันมาต่อวาร์ปเลยแล้วกันผมช่วยกันทำ damage ฟิชเชอร์ลงไปดักวาร์ปไว้ได้เรียบร้อยครับเซเบอร์ไลท์ครับใต้สี่ครับทางด้านทีม เอ็น ไอ พี ตรงกลางนี้ creep ไหลมาผมด้านบนนี้ก็ต้องมาการ creep กันก่อนหรือเปล่าเอ่ยเทือนเอร่าครับสไปเดอร์เล็กออกไปเหมือนเก็บ bounty rune ครับเอร่าอ้าวอ้าวไม่เก็บไม่เก็บมัวยึกยักยึกยักอะไรอยู่ยึกยักอะไรอยู่แล้วเอร่าฮุกไปครับผมพยายาม save ตัวเอง เปิดมาผมไฟยังไฟปลดถึงเอร่าไว้ไฟเบรกน็อกกลับมาต่อครับผมเอร่าไม่รอดฮะ โยกอชาลี ไฟไฟเปิดมาเฟมิงลาโซ่กระชากไว้ต่ออีกทีครับฟินเตอร์เคิร์จับล็อกไว้ครับที่ทางฝั่งบอมปิ้งแล้วเหลามาดาบอมปิ้งหมดหรือเปล่าเปิดวอลริก้ามาเอ็กโคสแลมเปิดเลยครับผมใส่เต็มครับแต่รอบนี้รวบทีหลังครับผมกลายเป็นว่าซายอยากตายครับฝั่งมันเบนฟูตายครับสโลจะตายเปล่าเจอทอร์เรนเข้าไปผมเรียบร้อยบีคบีเปิดมาโนวันกัดฟันยิงสู้ไซเดนเอร่าโนวันกินชีตไปได้ ไอ แอล ที ดับเบิลยู เหลาต่อด้านหลังก็ไม่มีใครสนใจ พี แอล เลยครับเพราะ damage ยังไม่แรงจัดๆเลยหรือเปล่าไล่ได้โนวันโนวันตายเปล่าจิ้มใส่เอร่าจิ้มไม่เข้าเหมือนกัน พี แอล damage นี่น้อยจัดครับผมแล้วก็เสียเดนเอจีสไปครับ สอยเลนครับผมแล้วก็ไล่ล่าต่อดับเบิลเอนเกอร์ไปครับผมไปติดทางด้านตัวของน้องแบกครับเวฟฟอร์มผักเข้ามาเอ้าโนวันซึ่งเกิดมาตายครับผมได้แบ็กไปอย่างรวดเร็วครับโนพีคบีจับรวบวอริก้ามาย้ำต่อทางด้านโอซายักถอยเปล่าซายักน่าจะไม่รอดผมเอาต้าคิวในสพีมแล้วก็เรียบร้อยไป ไอ แอล ที ดับเบิลยู ไม่รอดครับผมหมดโดนกันไปฮะ ทางด้านโซโล่ผมไต่ขอบติดขอบกันไว้เจอ hook shot อัดเข้ามาเอ็กซ์มันสปอร์ตบอลแล้วเจอ double damage โอเอ็มเบรถึงว่าท็อกโก้อัพเลนไปครับสุพรีมทางด้านโอโซโล่ตายผมแรมเพจของสุพรีมครับ The next level play กันบ้านกันอยู่คนเดียวครับรอบนี้ของทางฝั่งทีมเวอร์ตันโปรฮะ ได้แบ็กไปสามตัวรวมๆนี่ตายไปถึงแปดตัวแล้วครับเวอร์ตันโปรซื้อเกิดมาครับ พี แอล ยืนหยัดสู้ฮะ ขอลองอะไรสักหน่อยครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู ชาลีก็ปีงได้ตัวของ พี แอล มาครับเอาดับเบิลเอนเกอร์แล้วก็ ตี tower กันไปยับยับเลยฮะ เคลือบ tower กันไว้แทงกันได้สวย เวฟฟอร์มปาดเคลียร์ทิ้งไปหมดครับผมจอ tower tier สี่ครับพังไหมฮะ แบทไรเดอร์กำลังจะเกิดครับ อาจจะมากระชากเข้าบ่อหรือเปล่าโหบ้านยุบเป็นข้อครับผม ไม่ทันแล้วครับไม่รู้จะกันยังไงวอริก้าเปิดแล้ว จี จี เวอร์เพย์ครับต่อกันในเกมสามครับเวอร์นันโป เอ็น ไอ พี เอ็น ไอ พี ตีเสมอมาได้ในเกมที่สองครับ เดี๋ยวจะจัด สามสิบสามต่อยี่สิบห้าผมสามสิบเก้านาทีจบเกมไหมฮะ ทางด้านของฝั่ง เอ็น ไอ พี นี่คือ แน่นๆครับผมใน mid lane ครับยืนกับด้านของเนเจอร์เพนนี่ solo kill ได้ในช่วงแรกด้วยนะครับผมแล้วก็ฟาร์มสบายครับขึ้น armlet แล้วก็ บี เค บี ครับ บี เค บี ชิ้นเดียวนี่คือตอบโจทย์จะจัดเลยฮะสู้กับนั่นทีมเวิร์ดโปรได้